ผลกระทบนะคะสำหรับอาชีพที่ได้รับผลกระทบทุกครั้งทุกรอบที่มีการระบาดโควิด -19 คือ MC หรือว่าพริตตี้เนี่ยแหละค่ะวันนี้ทีมข่าวโมโน29จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณจอยนะคะเขาเป็นอดีต MC พริตตี้ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะก็ได้มีการผันตัวเองทำมาหลากหลายอาชีพจนล่าสุดนะคะมาจับงานปั้นตุ๊กตาหน้าเหมือนเส้นทางค่อนข้างสดใสทีเดียวเลยแหละค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของผลงานการปั้นของคุณจอยนะคะหรือว่านางสาวนภัสวรรณอิ่มเขียวอดีตพริตตี้และพิธีกรในงานอีเวนต์ต่างๆคุณจอยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าหลังเกิดการระบาดของโควิด -19 งานที่เคยทำมาต่อเนื่องถึง 13 ปีต้องหยุดชะงักไปจึงต้องมีการดิ้นรนหารายได้อื่นๆเพิ่มเติมเริ่มแรกค่ะเขาก็มีการผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าขายของกินในตลาดนัดแม่ค้าออนไลน์ขายของนะคะรวมทั้งบริการขนส่งอาหารเดลิเวอรี่ก็เคยทำมาแล้ว จนล่าสุดค่ะคุณผู้ชมอาศัยครูพักลักจำจากอินเทอร์เน็ตฝึกปั้นงานจิ๋วและตุ๊กตาหน้าเหมือนจากดินเกาหลีแบบนี้ค่ะจนสามารถสร้างสรรค์ออกมาเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลกได้ไปฟังเสียงคุณจอยสักหน่อยค่ะ
ซึ่งเป็นดินเกาหลีเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นดินที่มีลักษณะที่เนียนนุ่มนะคะพอแห้งแล้วเนี่ยมันตกไม่แตกแน่นี่ก็สำคัญเลยมันตกไม่แตกนะก็เลยเอาลองมาปั้นครูพักรับจำอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube เนาะเห็นว่าเอ๊ะเขาทำตายังไงทำหน้ายังไงทำสีผมแบบไหนอะไรยังไงผสมดินยังไงคือใช้เวลาเนี่ยประมาณ 2-3 ปีด้วยที่จะมาทำตรงนี้ได้นะจ๊ะ
สำหรับตุ๊กตาหน้าเหมือนนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าต้องใช้เวลาในการทำต้องประณีตนิดนึงราคาเนี่ยตัวหนึ่งเริ่มต้นที่699 บาทนะคะส่วนงานปั้นจิ๋วอย่างพวงมาลัยผลไม้ขนมไทยและรูปสัตว์ต่างๆราคาเริ่มต้นชิ้นละ1 บาทเท่านั้นนะคะโอ้แบบนี้เลยน่ารักมากๆนะคะคุณจอยก็บอกด้วยค่ะว่าไม่เน้นขายผลงานชิ้นแพงแต่ว่าจะเลือกขายผลงานที่ลูกค้าชอบที่ลูกค้าชื่นใจและสนใจนะคะเพราะว่าแม่ค้าชื่นใจตามไปด้วยเวลาเห็นลูกค้าแบบชอบผลงานแบบนี้สำหรับใครที่สนใจเมื่อสักครู่นี้คุณบ๊อบบอกว่าเอ๊ะสั่งได้จากไหนนะ
เออ
จะสั่งจริงๆใช่ไหม
มีเบอร์ติดต่อไหม
มีเบอร์ติดต่อด้วยนะคะ
เอามาให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อไปได้เลยนะคะเป็นสายตรงถึงคุณจอยเลยนะคะโทรไปสั่งกันได้กดไปเลยค่ะที่หมายเลข 088-273-991 หรือว่าจะเข้าไปดูผลงานได้นะคะบน Facebook ค่ะเป็นชื่อ Facebook ที่ชื่อว่างานปั้นของขวัญชิ้นเดียวในโลกนะคะ
ครับ
น่ารักจริงๆ
088-273-9991 นะฮะไปดูได้
ค่ะ
ราคาไม่แพงนะ เริ่มต้น 699 บาทของจิ๋วนี่ทำยาก
ค่ะ
โอ้
ใช่
นะต้องใช้เวลามากเลย
ต้องสนับสนุน
น่าสนับสนุนแบบนี้ครับเป็นคนที่สู้ชีวิต
ค่ะ
ครับ
แม้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรพลิกผันแบบไหนก็ตามลุกขึ้นมาสู้มีรายได้ได้นะครับเดี๋ยวต้องอุดหนุนหน่อยละ
ค่ะ ค่ะ